วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
กลายเป็นประเด็นฮอตขึ้นมาทันทีแหละครับสำหรับคำท้าทายของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เสนอให้ยกเว้นนิรโทษกรรมให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวแต่ตนเองและนายสุเทพเทือกสุบรรณสองคนจะไม่รับนิรโทษกรรมด้วยแล้วก็ให้นิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความขัดแย้งทางการเมืองทั้งหมดประเด็นดังกล่าวนี้ถ้าได้รับการขานรับจากพรรคเพื่อไทยและพันตำรวจโททักษิณชินวัตรดูเหมือนว่าสถานการณ์ในบ้านเมืองจะคลี่คลายลงทันทีแต่ดูแล้วคงจะยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรหรือต้องเข็นครกขึ้นภูเขาละครับเพราะว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงที่ผ่านมาทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งปวงน่าก็จะเพื่อทักษิณชินวัตรเพียงคนเดียวและทักษิณชินวัตรเองลงทุนมามากมายมหาศาลก็เพื่อต้องการการนิรโทษกรรมเป็นประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นคำท้าของอภิสิทธิ์ดูท่าน่าจะเป็นหมันสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงาน